อืม เฮ้ยพี่เจมส์ปะนี่ใช่ปะ ใช่ปะแวบๆอ่านชื่อไม่ทันแต่ขอขอเช็คให้แน่ใจก่อน ใช่ปะ เมื่อกี้อะไรลาฟาลาฟานั่นแหละทีเฮดอะ ใช่หรือเปล่าอันนั้นไม่แน่ใจแหละเอาไม่แน่ใจละ ใช่ไหม ใช่ไหมคุณรู้ว่าไหม อู้เกือบตาย ใช่ป่าวะ จะไม่แน่ใจขอเช็คอีกรอบนึงเผื่อเขาจะฟื้นขึ้นมาบอกเรา <laughs>
เฮ้ยตาปอนไอ้เหี้ย เฮ้ยตาปอน ไอ้เหี้ยแล้วจี้กลัวขนาดนี้ตาปอนไม่ตาย ฮ่า ฮ่าฮ่าแปลกแปลก แปลกแปลก ไอ้เหี้ยตาปอนยิงกูคนดูไอ้เหี้ยตาปอนยิงยังไงวะพี่ไม่มีหมวกเหรอ หรือยังไงวะ ไอ้เหี้ยพี่ยิงตาปอนโคตรแดงเลยนะเว้ย เฮ้ย นี่ไงคนดู เหี้ยตาปอนไปแดงๆเลยว่ะ ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยตาปอน
ไม่ มันดีดดีดจากตรงนี้ไปใช่ไหม มัน คือมันดีดมาใช่ไหม หรือว่ามันวิ่งมาตรงนู้นน่ะ เครื่องดีดตรง
มันวิ่งมา มันวิ่งมา
เครื่องดีดตรงนี้มันยกไง นึกว่าแบบมันดีดไปหมดแล้วอะไรอย่างงี้
ยังไม่เล่นบาเลต
อ่ะเจอตัวเล็ก
ได้กระบอกเดียว ไปกู ตามแบบ
ไอ้เข้าให้
อยากเล่นยัง ฮะ
<laughs>
คืออะไรเหรอ
อ้าวเอาอีกแล้วเฮ้ย
สวัสดีน้อง เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์หน่อยละ
สามรอบแล้วเนี่ย อ๋อโอเค รู้เรื่อง ต้องต้องดูโฆษณาใช่ไหม ตรึบตรึบพอดีอะตาย ตาย นั่นกูว่าแล้ว มึงจะให้กูดูโฆษณาทำไม มึงจะให้กูดูโฆษณาทำไม ฮะ
ดูอ่ะ
ทำไปเพื่ออะไรไอ้กูดูโฆษณาทำเพื่ออะไรมึงจะทำไมมึงจะข้างทำไมโฆษณามึงนี่เนี่ย
ใครไม่เหรียญเหรียญใครไม่เหรียญ
เฮ้ยโอ้โหเข้าหัวไม่ตาย เฮ้ยเดี๋ยวมันจะ